ปกันดูดีๆนะ สมณเณร พิจารณาปฏิสังขายโยทั้งพระทั้งชีทั้งเณร อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งเราต้องวิเคราะห์ใจของเรา ตื่นขึ้นมาใจของเราไปอย่างไรใจของเราลักษณะอย่างไรความเกิดความดับของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมการกระทำของเรา เรามีความรู้ตัวทั่วพร้อมตั้งแต่ตื่นขึ้นมาหรือเปล่า พยายามฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเรา พัฒนาจิตใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปจนกว่าจะหลุดพ้น จาก อาสวะกิเลสต่างๆจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทำความเข้าใจบ่อยๆตื่นขึ้นมารู้กายรู้ใจ จะลุกจะก้าวจะเดินเวลาจะขบจะฉัน ยิ่งสำคัญ กายของเราก็เกิดความหิวใจของเราก็จะเกิดความอยากหรือว่าใจปกติ เราพยายามพิจารณาความอยากเล็กๆน้อยๆอยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมา หรือว่าความยินดียินร้ายในอาหารการอยู่การขบการฉัน ถ้าใจกระดุกกระดิกนิดเดียวให้พยายามหยุดพยายามดับ พยายามวิเคราะห์แก้ไขตัวเราพัฒนาตัวเรา ในการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเราเอง การทำบุญให้ทานพวกเรามีโอกาสได้ทำอยู่ในระดับของสมมุติเต็มเปี่ยม แต่การวิเคราะห์ใจนี่ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวของเรา การสังเกตการฝักใฝ่การสนใจการละกิเลส เรารู้ตั้งแต่ชื่อแต่ให้รู้ลักษณะอาการหน้าตาตั้งแต่ต้นเหตุ ว่าใจเกิดอย่างไรทำไมใจถึงเกิดกิเลส ความคิด ที่ไม่ได้ปรุงแต่งที่ไม่ได้ เกิดจากอาการของขันธ์ห้าเป็นเรื่องอะไรที่เขาเกิด ก็พยายามดู <coughs> อยู่ที่ไหนถ้าเรารู้ใจของเราเราก็พยายาม ดูรู้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรามีความเกียจคร้านเรามีความกังวลหรือว่ามีความฟุ้งซ่านเราก็พยายามรีบแก้ไขได้เท่าไหร่เราก็เอา วันนี้อากาศครึ้ม สงสัยพายุจะเข้า ฝนฟ้าก็โปรยตั้งแต่เช้า วันนี้แดดออก วันนี้แดดออกสักหน่อยหนึ่งหลังจากฉันข้าวเสร็จ พระเราชีเรารวมพลังกันสักวันหนึ่ง ช่วยกันย้อมเหล็กเช็ดเหล็กให้หน่อย พอฝนตกมาแล้วจะลำบากเหล็กจะขึ้นสนิมเหล็กใหม่เหล็ก ตัวสี่ สี่ห้าสี่สาม เหล็ก แป๊บ ที่เขาเอาเอามาส่งเพิ่งจะเอามาส่งเอาเหล็กมาส่งที่ไรฝนตกทุกที เป็นตัวล่อฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหล็กเยอะ เยอะ ร่วมรถสิบล้อนะ ช่วยกันทั้งทหารทั้งพระทั้งชีช่วยกัน เรายอมกันสนิมเอาไว้สักหน่อยสักก่อน อย่างนั้นไม่ทันกัน หนักเอาเบาสู้ช่วยกันทุกอย่าง ต่อไปในวันข้างหน้า ความร่มรื่นลมเย็นก็จะตามมาเราไม่อยากจะได้ความร่มรื่นเราไม่อยากจะได้ความร่มเย็น มันก็จะได้เองเพราะว่าการกระทำของเรามี ญาติโยม ใครไปใครมาก็จะได้มีความสุขกันพวกเราอยู่ก็มีความสุขอานิสงส์ของสิ่งที่พวกเราทำคนอื่นก็มาพลอยได้รับอานิสงส์ความร่มรื่นร่มเย็นกับพวกเราด้วย ช่วยกันทำ ลำบากหน่อยก็ ผ่านจากความลำบากก็จะไป ถึงความสุข ถ้าคนไม่เคยผ่านความลำบากไม่เคยผ่านการกระทำมาก่อน มันก็ยากที่จะเข้าถึงความสุขได้อยากจะได้แต่ความสุขแต่การกระทำไม่มีการลงมือไม่มี มันก็ไม่ได้ เราต้องสร้างเหตุเหตุของสมมุติทำหน้าที่ให้ดี เราไม่อยากจะได้ความร่มรื่นร่มเย็นก็ได้ เราไม่อยากจะให้สมมุติสวยงามสมมุติ การปลูกต้นไม้การดูแลของเรามี สมมุติก็จะสวยงาม ปรุงแต่งธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติ ให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรม หลายสิ่งหลายอย่าง นี่ภาระหน้าที่เปลี่ยนจากภาระเป็นหน้าที่จากหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ ให้เป็นฝ่ายกุศลธรรมถ้าเป็นอกุศลก็พยายามละ ตราบใดที่เรายังเดินอยู่ เดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วตราบใดที่เรายังเดินอยู่ ให้เดินอยู่ในกองบุญให้เดินอยู่ในกองกุศลเอาไว้ มีโอกาสเราก็ได้ช่วยกัน บวชเข้ามาแล้วก็พยายามเพิ่มความขยันหมั่นเพียรเพิ่มความรับผิดชอบเพิ่มความเสียสละขัดเกลาตัวเรา ไม่ใช่เอาแต่งอมืองอเท้าใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างขอให้ฉันได้อยู่ดีมีความสุข ใครจะทุกข์อย่างไรสถานที่จะเป็นอย่างไร ฉันไม่สนอย่างนั้นไม่ใช่ เราต้องดูรู้ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ใจของเราก็สมมุติภายนอก ไม่ว่าจะอยู่ที่วัดไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำการทำงาน เราต้องรู้เรารู้ใจรู้กายของเรารู้การกระทำของเรา ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ความเกียจคร้าน มีแต่ความขยันหมั่นเพียรยังประโยชน์ให้เต็มเปี่ยมรู้จักสร้างขึ้นมารู้จักขวนขวาย ทำให้มีให้เกิด แล้วก็รู้จักดูแลรักษา ปากทางถึงก้นครัว จากข้างบนมองลงข้างล่างมองลงที่กลางใจของเราขณะนี้เป็นอย่างไร เราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลา เราก็จะมองเห็นมีตั้งแต่ประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเอาปัจจุบันให้ดีทำหน้าที่ของเราอยู่ปัจจุบันให้ดี อนาคตก็จะออกมาดี ช่วยกันทำสมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอกตั้งแต่สามสิบปีก่อน วันแรกที่หลวงพ่อเข้ามาอยู่ในป่าช้า มานั่งอยู่กับหลุมศพ อยู่องค์เดียวนะ เกิดนิมิตสว่างไปทั่วป่าช้า แล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นญาติโยมหลั่งไหลมาเต็มป่าไปหมด ตั้งแต่ถนนดำมาหลั่งไหลเข้ามา อะไรก็มาพิจารณาในนิมิตของตัวเอง ว่าเราจะมาสว่างรุ่งเรืองอยู่ในป่าช้า แล้วก็ จะทำป่าช้าให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ให้เป็นแหล่งบุญของทุกคน ตั้งแต่วันนั้นแหละ มองเห็นญาติโยมมาทุกวันนี้ก็เป็นความจริง จะทำให้เป็นแหล่งบุญของหมู่บ้านของตำบลของจังหวัดของประเทศ ก็เป็นอย่างดังที่มองเห็นตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา อำนาจแห่งบุญ บุญอยู่ที่ไหน และตรงไหนแหล่งบุญอยู่ที่ไหนเรามนุษย์เราเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาก็เป็นธรรมดา แต่การขัดเกลากิเลสเราก็ต้องละเอาทำเอา จากความไม่มีก็ยังสมมุติให้มีให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุข ช่วยกันทำรุ่นต่อรุ่นช่วยกันมา รุ่นต่อไปก็พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสานต่อ หลวงพ่อเข้ามาอยู่นี่มันกับเริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไร <coughs> จนยังสมมุติให้บริบูรณ์ให้กับทุกคน มีโอกาสแล้วก็ช่วยกันสร้างสารต่อ อย่ามาเห็นแก่เกียจคร้านอย่ามาเห็นแก่ อามิตรสินจ้างต่างๆเราพยายามขัดเกลาออกให้มันหมด ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ออกให้มันหมด เรามีโอกาสได้สร้างบุญกองใหญ่จงภูมิใจในตัวของเรา ทุกคน ทั้งฆราวาสญาติโยมที่เข้ามาก็ช่วยกัน พระเณรก็ช่วยกัน ชีเราก็ช่วยกัน มีความรับผิดชอบมีความเสียสละ นี่แหละการปฏิบัติปฏิบัติธรรมไม่รู้อะไรทำอะไรก็ไม่เป็นล้างถ้วยล้างชามก็ไม่เป็นทำกับข้าวกับปลาก็ไม่เป็น กิน ก็ไม่เป็นกินแล้วก็ไม่ได้ล้าง เข้าห้องส้วมห้องน้ำก็ทำให้สกปรกบางทีก็ไม่ล้างก็มี อยากจะได้ตั้งแต่ทำความเสียสละมันไม่มีมันจะไปได้อย่างไร ก็ได้แต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ขณะทุกเวลามาถึงจะถูกต้อง ว่าฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เวลารับประทานข้าวปลาอาหารเวลาขบเวลาฉัน ก็ไม่ให้ใจเกิดกิเลส ทำโน่นทำนี่ ให้ใจรับรู้อะไรที่ไม่ดีเราก็รีบแก้ไขล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่เดินถึงช้าก็ต้องเดินถึงเร็ว ตราบใดที่เรายังฝักใฝ่สนใจอยู่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกันบางคนก็สร้างมาเต็มบางคนก็สร้างมายังไม่เต็มก็มาสร้างสรรค์ต่อว่ากันไม่ได้หรอก มองโลกในทางที่ดีคิดดี เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆสิ่งไหนไม่ดีเราก็ อย่าไปคำนึงถึงมันตัดมันทิ้งไป แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็อาศัยอานิสงส์ของทุกคน เก็บเล็กผสมน้อยค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆสมมุติภายนอกก็ให้ทุกคนได้มีความสุข ช่วยกัน แม้แต่ จะไม่มีค่ามีราคาแล้วก็รู้จักดูแลรักษาทำให้เกิดประโยชน์ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ มีความเป็นระเบียบในตัว ไม่ใช่ว่าทิ้งมันเกิน หลวงพ่อก็ได้ตั้งแต่พาทำสภาพร่างกายก็ หมดสภาพแล้วแหละก็อาศัยวาจาพาโมภคณะธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์ สภาพร่างกายมันเสื่อมมาตั้งนานแล้ว อาศัยยา คอยฉุนมันอยู่ ไม่รู้จะอยู่ไปได้อีกสักกี่วันกี่เดือน <coughs> มองดูภายนอกก็เหมือนกับไม่เป็นไรแต่สภาพร่างกายมันฉุกเหมือนกับผลไม้มันสุก บางวันนี่กำลังเดินในแค่สองสามนาทีก็ไม่มีพลังแล้ว แต่ก็อยากจะพา ยังประโยชน์ให้เต็มเปี่ยมทุกอย่าง แต่เป็นความต้องการของปัญญานั่นแหละแต่ใจไม่เกิดหรอก <coughs> เราก็ช่วยกันวันนี้ฝนไม่ตก ช่วยกันย้อมเหล็กได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีเอาผ้าอะไรไปเช็ดแล้วก็ย้อมให้แดดออก แดดออกแล้วก็ย้อม ถ้าไปรอวันนั้นวันนี้เดี๋ยวเออ เหล็ก ขึ้นสนิมหมดก่อน ย้อมเสร็จเราก็ค่อยเก็บ คงจะตกตั้งแต่ช่วงเช้านี้แหละ จากนี้ไปหาเช้าก็คงหาเย็นคงไม่ตก อะไรลำบากก่อนอะไรที่เราจะแก้ไขปัญหาก่อนเราก็ทำก่อน อะไรจะเสียหายก่อนเราก็รีบทำ ต่อไปก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแล้วแหละ ทุกๆวันนี้ ญาติโยมพากันมาไม่ว่าใกล้ว่าไกลก็พากันมา มาชมมากราบมาไหว้โดยใจโดยแรงบุญ เห็นแล้วก็ มีความสุข ทุกคนก็มีความสุข มาแล้วก็ได้ทานข้าวทานปลาลงทานเราก็มี ไม่ให้ลำบาก หรือว่าญาติโยมท่านใดอยากจะ ทำลงทานก็ยกมาตั้งที่ลงทานได้เลย ญาติโยมก็มาบ่อยมาร่วมบ่อย มีโอกาสก็มา ใครไปใครมาก็จะได้ อิ่ม กายอิ่มแล้วใจก็อิ่ม ถึงจะไม่ได้ตลอดก็ ดีกว่าไม่ได้ทำพระเราเณรเราก็ขยันหมั่นเพียรกัน มาแก้ไขตัวเรา อายุยังน้อย สร้างความขยันหมั่นเพียรให้ติดเป็นนิสัย ไปที่ไหนก็จะ ไม่เคอะไม่เขินกล้าหาญกล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญให้ละอายในสิ่งที่ควรละอาย ถ้าเราไม่ปฏิวัติตัวเราแล้วไม่มีใครทำให้เราได้หรอก ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็พยายาม วันที่หนึ่งพวกทีมช่างพระ จะเอาแบบพิมพ์ขึ้นมา จะเริ่มก่อองค์สร้างองค์ท่านวันที่สี่ ในชีเราส่วนหนึ่งก็ไปช่วยทำกับข้าวกับปลาทางโน้นด้วย ช่วงที่หลวงพ่อไม่อยู่สองสามวัน ทำกับข้าวกับปลาดูแลช่างให้หน่อย <coughs> ทั้งพระเราก็ไปช่วยกันส่วนวันที่สี่นั้นก็คงจะได้ไปฉันเพลที่นู่นหมด ไปทำพิธี บูชาเสียก่อน ก่อนที่จะก่อร่างสร้างองค์ แทนพระพุทธเจ้า ไปทำตั้งเครื่องบูชาเสียก่อน ท่านก็เปรียบเสมือนกับบรมครูของโลกบรมครูของเทวดา เปรียบเสมือนกับบิดาของพวกเรา เรามายังมาสร้างขึ้นเพื่อความระลึกนึกถึง แล้วก็สักการะบูชา อยากจะดับทุกข์ได้ก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่านท่านสอนเรื่องอะไร ชี้เหตุชี้ผลอย่างไรพยายามฝึกให้เห็นให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา เราก็จะหมดความสงสัย ท่านสอนเรื่องหลักของอริยสัจคำว่าอริยสัจความจริงเป็นอย่างไรการเกิดการดับของใจเป็นอย่างไร นะสอนเรื่องการ สักตบะบารมีเรื่องการละการปล่อยการวางอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอย่างไรอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรสมมุติเป็นอย่างไร นี่เราต้องเข้าถึง สิ่งนั้นๆเราถึงจะหมดความสงสัยได้เพราะความจริงมีอยู่ เลยสร้างสะสมไป วันนี้ฝนคงจะหยุดแล้วเนาะ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือฟังไปด้วยน้อมสำเนียก สำเนียกหรือว่าน้อม มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ฟังไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเสียงก็สักแต่ว่าเสียง หลวงพ่อพูดไปอย่างนี้ชี้แนะไปอย่างนี้แล้วเราก็น้อมทำตามที่หลวงพ่อพูด อาการสูดลมหายใจเข้าไปไปยาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ ในหลักธรรมท่านเรียกว่าสติรู้ตัว ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเวลาลมหายใจเข้าหายใจออกทุกครั้ง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าความรู้สึกตัวตรงนี้พลั้งเผลอไปแล้วก็เริ่มใหม่ พลั้งเผลอไปแล้วก็เริ่มใหม่พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ถ้าความรู้ตัวเราต่อเนื่องเราก็จะมองเห็นว่าแต่ก่อนนั้นเรามีตั้งแต่สติปัญญาของโลกของโลกี นี่สติในปัญญาในทางธรรมท่านให้สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเราก็จะไปรู้ลึกลงไปอีกรู้ลักษณะของใจ ใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมความรู้ตัวของเรารู้อยู่ปัจจุบันก็จะเข้าไปรู้เท่าทันเห็นการเกิดของใจเคลื่อนเข้าไปรวมกับอาการของขันธ์ห้า ใจก็จะดีดออกเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าพลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติหรือเรียกว่าหงายจากของที่คว่ำจากก่อนแต่ก่อนใจของเราคว่ำอยู่ถ้าใจดีดออกจากความคิดเขาเรียกว่าหงาย หงายจากของที่คว่ำ ก็ใจก็เลยว่างกายก็เลยเบาใจก็ว่างรับรู้ความรู้ตัวที่เราสร้างมาก็ตามดูเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าที่มาปรุงแต่งใจเป็นเรื่องอะไรเรื่องอดีตเขาเรียกว่ากองหงสัญญา หรือว่าสารพัดเรื่องเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างเขาเรียกว่ากองสังขารในขันธ์ห้าของตัวเรา บางทีก็เป็นกลางกลางบางทีก็เป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศล ตัวใจหรือว่าตัววิญญาณตัวกองสุดท้ายในขันธ์ห้าของเราก็จะว่างรับรู้อยู่ถ้าเขาดีดออกไปแล้ว เราก็จะเข้าใจในภาษาธรรมภาษาโลกเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ การเกิดของใจใจปรุงแต่งส่งออกไปข้างนอกเป็นหลักของอริยสัจใจส่งไปข้างนอกทั้งไปรวมกับขันธ์ห้าด้วยไปหลงขันธ์ห้าด้วย ใจเป็นธาตุของกิเลสด้วยทะเยอทะยานอยากด้วย เราก็มาดับมาละมาแก้ไขที่ใจของเราชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริง มองเห็นความเป็นจริงก็รู้จักบริหารรู้จักแก้ไขรู้จักใช้ชีวิตจนกว่าธาตุขันธ์จะแตกจะดับนั่นแหละไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายาม ตราบใดที่เรายังเดินอยู่ก็ต้องพยายามเพียงแค่การเจริญสติให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องตรงนี้แหละพากัน ปล่อยปละละเลยกันมากทีเดียวทั้งที่ใจก็เป็นบุญ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันขอพากันไปสร้างสรรค์ต่อนะ